ับสบายดีทุกคนวันนี้เฮาชิบาเบิ่งเบิ่งเพืสำราญนี่เฮาไปอยู่ไก่เต่านะประมาณสองร้อยไม้นะม,500มันหาร้อยเมตรนะอยู่แค่น้อยเฮาชีเขาไปไก่เพราะว่าขั้นเฮาเขาไปบริเวณบุรณาชิบุรายเออแต่ว่าอยาเขาไปเบิ่งอยู่อย่าเขาไปเบิมม้งมอมอแต่เฮาชิบะเขาเบิ่งไก่สุดประมาณอยู่ร้อยเมตรนะสองร้อยเมตร ปันใด้ดิกูสิรวยเนาะกูจะสิได้กี่เื้อสำหรับสำราญกูมือนี่สลิปใสอย่างบ่มีจักสั่นจักสั่นละหนึ่งสองสามสีเจว้าวแปดสั่น์นาชิมีขบสุดอ่ะ พุ่นใหญ่ซ้ำนี่เลยนี่พุ่นใหญ่ซ้ำทั้งนั่นซ้ำทั้งเขาไหวอนั่นยังมาต่อยเลยปวดพุ่มสูงอู้ยสิเทียบเหื่นจักจักสั่นมาหื่น ไปทัวร์บึงอยู่ไกลสุดๆประมาณร้อยเมตรนะอยู mm ่ไกลเขาหนาช่วยเขาไปบึงเดสิลองถามมาหลวงพ่อเขาฝาเขาให้เขาไปเบึงเพราะว่าส่วงเสามันมักอ่งเขามักอะมาหับแขกเนาะส่วนที่แขกหนาชิไปเที่ยวภูมิสูมีแฟนนี่ทือคน มาอยู่ใกล้ๆมาณร้อยเมตรออืกูขักเลยทีอมันเป็นบุญตากูเสลือเกินน,นี่ได้มาถ่ายฝากให้สำหรับเนาะเด็กบ้านนอกเขาเองนะที่บอกที่เห็น นเขาก็ใต่ไฟโคงม้มเลยแต่อย่าขึ้นไปเลยมีไหมว่าเขาลอกคิวไนะปไหนมีไหว่าเขาลอกคิวขึ้น กับเหือหน่อยว้ายอเหือหน่อยนิดหน่อย,อยขับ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 นาีิมันญี่ปุ่นหองด้วยซานเขานาชิมีเดินกิโลมกิลาากันบะหูกันบ่หูน้ำเขาเนาะได้เห็นนะได้สุดนอดแล้ว